คำถามข้อต่อไปนะคะเป็นคำถามที่คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมาว่าอาจารย์อดัมคะถ้าจะพูดว่า <sighs> เสียดายจังภาษาอังกฤษจะพูดยังไงดีคะ
ก็มีหลายแบบนะครับ อาจจะบอกว่า "That's too bad" นะครับ
อืม
That's too bad ซึ่งไม่ได้แปลว่ามันชั่วเกินไปไม่เกี่ยวนะครับ มันคือเสียดายจังนะครับ That's too bad เหมือนถ้าสมมุติว่ามีมีคนที่มาบอกข่าวร้ายกับเรา
ค่ะ
แล้วก็อยากจะแสดงความเห็นอกเห็นใจนะครับ ก็บอกว่า oh that's too bad หรือ I'm sorry to hear that เสียใจที่ได้ยินอย่างนี้นะครับ
อืม อื ม
I'm sorry to hear that หรือถ้าอยากจะตีสอนเพื่อนนิดหน่อยนะครับ เพื่อนมาบอกว่า I failed my test นะฮะ ก็คือสอบตกนะครับ I failed my test ผมก็บอกว่า
ค่ะ
that's too bad
อื ม
that's too bad เสียดายที่คุณสอบตก That's too bad that you failed your test. You should have ก็ย่อมาจาก should have
อื ม
you should have studied harder นะฮะ
ค่ะ อืม
น่าจะ อ่าอ่านหนังสือให้ให้มากกว่านี้ให้หนักกว่านี้นะครับ You should have studied harder.
ค่ะ มีประโยคเพิ่มเติมให้อาจารย์อดัมหนึ่งประโยคค่ะสมมติว่าวันหนึ่งซูชิงกลายเป็นแบบว่าดาราดังมีเงินทองมากมายมีชื่อเสียงอาจารย์ก็ต้องบอกอาจารย์อดัมว่าตอนนั้นอาจารย์อดัมน่าจะทำดีกับซูชิงให้มากกว่านี้เสียดายจังเพราะว่าไม่ได้แบ่งเงินให้อาจารย์อดัมเลย
ก็จริงๆมีคำหนึ่งที่อาจจะใช้ได้นะครับ คือคำว่า unfortunately นะครับ
ค่ะอาค่ะ
คือ fortunate คือโชคดีนะครับ unfortunate ก็คือโชคร้าย แต่ว่าเวลาที่ใช้ขึ้นต้นประโยคเนี่ย ก็เหมือนน่าเสียดายที่ unfortunately I wasn't nice to Suting and now she's rich and successful and she hates me.
อื ม
<laughs> Unfortunately, I wasn't nice to her. That's too bad. I should have been nicer อะไรเงี้ย
อืม อ่าชอบคำว่า should have นะคะอาจารย์อดัมเพราะมันสื่อถึงอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้ทำแล้วเราก็เสียดายแล้วก็คิดว่าตอนนั้นน่าจะทำแบบนั้นแบบนี้
<laughs> นั่นแหละ
มันเหมือนคำว่าแบบอย่าง regret อะไรแบบนี้ไหมคะอาจารย์อดัม
ใช่คคำว่า regret ก็คือเหมือนกับว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ก็จะเปลี่ยนอ่าบางเอ่อการกระทำบางอย่างนะครับสมมุติอ่า
ค่ะ อืม
I regret not going to my friend's wedding because they served some delicious cake อะไรเงี้ย
มันคือเหตุผลที่ดีเหรอคะ
อ่า <laughs> นะฮะก็คือเอ่อเสียใจที่ไม่ได้ไปงานแต่งของเพื่อน เพราะว่าเขามีเค้กที่อร่อยมากๆนะครับ แต่ไม่ใช่เหตุผลที่ดีใช่ใช่ that's a bad reason แต่ยังไงนะครับ
ค่ะ ใช่
ก็ใช้ I should have gone to my friend's wedding. I regret not going นะครับ
ค่ะก็เป็นทางเลือกให้พูดสำหรับการที่ต้องการจะสื่อถึงความรู้สึกเสียดายหรือว่าเสียดายจังนะคะอย่างเช่น that's too bad หรือว่า that's unfortunate แล้วก็อย่าลืมค่ะที่อาจารย์อดัมสอนว่าใช้คำว่า should have ด้วยค่ะ
เรียนภาษาอังกฤษมานาน แต่พูดไม่ได้สักที ไม่เป็นไรครับ มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับอดัม ด้วยแพ็กเกจเรียนออนไลน์แบบจัดเต็ม อัดแน่นไปด้วยความสนุกสนาน และเนื้อหาที่จะทำให้คุณพูดได้จริงและไวนะครับ